สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ช็อกหนักมาก นักท่องเที่ยวต่างชาติยืนฉี่โชว์ท้ายรถสองแถว โซเชียลจวกยับ วันนี้ 10 มกราคม 67 กลายเป็นคลิปวิดีโอไวรัลสนั่นไปทั่วโลกโซเชียล กับพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวที่คนไทยร้องอีรับไม่ได้แบบสุดๆ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ต เมื่อวันที่ 8 มกราคม 67 ที่ผ่านมา เวลา 11 นาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีชาวภูเก็ตจำนวนมาก ออกมารุมด่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่แสดงพฤติกรรมที่คนไทยรับไม่ได้ ยืนปัสสาวะจากท้ายรถสองแถว ลงบนถนนราชอุทิศ 200 ปีกลางเมืองป่าตอง โดยมีผู้ถ่ายคลิปวิดีโอได้และนำมาเผยแพร่ คลิปดังกล่าวได้ถูกโพสต์ลงในบัญชีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ความยาวประมาณ 16 วินาที เป็นภาพนักท่องเที่ยวชายชาวต่างชาติ สวมเสื้อชุดกีฬาสีดำ ยืนบริเวณบันไดทางขึ้น ลักษณะโหนราวอยู่ท้ายรถสองแถว ส่วนแฟนสาวได้นั่งอยู่ภายในรถคันดังกล่าว ก่อนที่นักท่องเที่ยวชายจะปัสสาวะลงบนท้องถนน ต่อหน้าประชาชนขณะที่รถวิ่งอยู่ เมื่อเจ้าตัวหันมาเห็นว่ามีคนกำลังถ่ายวิดีโอ นักท่องเที่ยวชายคนดังกล่าวจึงสวมกางเกงเรียบร้อย และหันมาต่อว่าคนที่ถ่ายวิดีโอทันที เมื่อคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็กลายเป็นไวรัลสนั่นไปทั่วโลกโซเชียลทันที มีผู้คนแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก ต่างพากันเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวชายคนดังกล่าวว่าไม่เหมาะสม พร้อมฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ติดตามตัวชายคนนี้มาดำเนินคดีหรือกล่าวตักเตือน ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ